สวัสดีค่ะ รถกระบะทรงซิ่งซิ่งนะคะ 4 ประตูด้วยนะคะ Chevrolet Colorado รถปี 2012 ค่ะ ของแต่งเพียบค่ะทุกท่านพร้อมใช้ได้เลยนะคะหล่อๆจัดทรงลงล้อเรียบร้อยนะคะ สวยทั้งคันค่ะทุกท่านสีตรงเล่ม เอกสารมีครบนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีไล่ข้างค่ะ มีเทอร์โบ 3,000 ปาก 44 อินเตอร์ครบชุด ระบบน้ำมันเดินดีเดินเรียบนิ่งค่ะ หม้อน้ำอะลูมิเนียม พัดลมไฟฟ้านะคะ กล่องเดิม remap คลัตช์ทองแดง ท่อสเตนเลสเสียงลั่น ล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ ฝาหน้าคาร์บอนแท้ เกจ์วัด boost 60 ปอนด์ มีวัดแรงดันด้วย ภายในสวยสะอาด แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ช่วงล่างก็ดีค่ะ ทรงสวยๆ แต่งซิ่งแบบนี้นะคะ ราคา 149,000 บาทค่ะ ผู้ขายรับประกันการโอนให้นะคะ มีเอกสารครบ ภาษี 69 รถอยู่ในอำเภอเสนา จังหวัดอยุธยา สนใจติดต่อต้องการต่อรอง ต้องการนัดดูรถ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม โทรเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ กดอ่านรายละเอียดและติดต่อกันโดยตรงได้เลย ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ